สวัสดีครับ กระผมซินแสหมิงนะครับ หรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง หรือที่รู้จักกันในนามซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย เจ้าของ YouTube Account ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube และ Instagram ที่น่ารักของผมทุกๆท่านอีกแล้ว ในครั้งนี้นะครับผมจะมาอธิบายพูดถึงปรากฏการณ์ที่สำคัญมากนะครับ ในหลักของ Astrology หรือโหราศาสตร์ไทย เขาเรียกว่าช่วงที่ดาวมันเดินเป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว หรือเดินเป็นมาลายโยก <laughs> เดินเป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว หรือเดินเป็นมาลายโยกนั้นในความหมายที่ซินแสหมิงได้บอกตรงนี้เนี่ยเหตุผลก็คือว่าดาวมันเดินต่อกันเรียงร้อยกันถึงหกราศี ดาวเรียงร้อยต่อกันถึงหกราศีเขาเรียกว่าดวงมาลัยโยก แล้วก็บางราศีก็ได้ดวงพิเศษด้วยเช่นเป็นลัคนานำพลหรือลัคนาขับพลซึ่งก็แล้วแต่ลัคนาราศีไป และในครั้งนี้นะครับจะเป็นของชาวลัคนาราศีกุม <laughs> ชาวลัคนาราศีกุมนั้นได้ดาวพุธที่ทับลัคนาของตัวท่านเองอยู่ นะครับได้ดาวพุธที่ทับลัคนาของตัวท่านเองอยู่ดาวอาทิตย์ได้ย้ายออกไปจากราศีท่านไปแล้ว นี่กระมังครับจึงเป็นเอ่อเหตุให้ดาวมันเดินเป็นมาลัยโยกตามที่ซินแสหมิงได้พยากรณ์ให้ฟังไป ดวงมาลัยโยกตรงนี้นั้นส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมีนคุณจะเป็นที่ยอมรับ ต่อคนภายนอก ผลงานของคุณ character ของคุณอุปนิสัยของคุณเป็นที่ถูกตาต้องใจต่อคนภายนอก ดวงที่เรียงร้อยต่อกันถึงหกลัคนาราศีตรงนี้ที่เรียกว่ามาลัยโยกนั้นส่งผลให้คุณเด่นดังในหมู่สังคมหมู่เพื่อนฝูง แต่อย่างไรก็ดีนะครับดาวพุธตรงนี้มาจากเจ้าเรือนมรณะมาทับลัคนาราศีกุมและก็ดาวพุธตรงนี้ยังมาจากเจ้าเรือนปุตตะและก็มาทับลัคนาราศีกุมมันสลับเรือนกับดาวราหู ผมอยากจะติงและเตือนชาวลัคนาราศีกุมไว้สักนิดหนึ่ง ไอ้ความที่ว่าช่วงนี้คุณนะครับเป็นที่ถูกตาต้องใจต่อสังคมภายนอกแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีคนรู้สึกหมั่นไส้แล้วก็มีคนรู้สึกอิจฉาคุณอยู่ ฉะนั้นช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกุมนะครับถ้าคุณจะแสดงความคิดเห็นหรือจะแสดงอะไรออกไปให้แสดงแต่พอควรอย่าไปแสดงในลักษณะที่โอ้อวดอย่าไปโชว์พาวอย่าไปโชว์รวยอย่าไปโชว์อะไรทั้งหลายที่มันจะเรียกแขกเข้ามาผมติงตรงนี้ไว้เลยนะครับขอให้ระมัดระวังแต่ภาพรวมๆทั้งหมดนั้นผมอยากจะบอกว่าชาวลัคนาราศีกุมดวงมาลัยโยกตรงนี้มันเด่นด้วยดวงของมันอยู่แล้วคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปแสดงออกมากมายแต่อย่างใดผมกลับมองแล้วเห็นตรงนี้ว่าตัวคุณเองกลับที่จะได้รับความสำเร็จและการตอบรับที่ดีด้วยซ้ำไป ซินแสหมิงอยากจะบอกเพิ่มเติมให้ฟังอีกนะครับว่าชาวลัคนาราศีกุม โทษนะครับ ชาวลัคนาราศีกุม ดาวพุธที่กุมดวงของท่านอยู่ณตอนนี้นั้นนะครับนะครับ แล้วก็มีดาวศุกร์ขนาบหลังอาทิตย์ขนาบหน้านะครับ อยากจะบอกตรงนี้ว่าดาวของตัวคุณเองนั้นก็คือดาว ราหู ได้โคจรนะครับ ได้โคจรอยู่ในทิศทางที่ดี ผมต้องบอกว่าได้โคจรอยู่ในทิศทางที่ดีครับ เหตุผลเพราะว่ามันเดินเป็นองศาที่น่าพึงพอใจมาก น่าพึงพอใจมากๆเลย จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ตัวของคุณเองนั้นจะเป็นที่นิยมชมชอบต่อคนภายนอก คุณจะมีการเงินที่เพิ่มพูนและงอกเงยขึ้นมา เพราะดาวการเงินโคจรไปเป็นลาภะ กระดุมพระไปเป็นลาภะ ชาวลัคนาราศีกุมจึงจะมีเงินเข้ามาไม่ขาดสาย มีเงินเข้ามาไม่ขาดสายครับ แล้วก็เป็นช่วงแห่งความสุข เป็นช่วงแห่งความน่ายินดีอย่างยิ่ง ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกุมเพิ่มเติมตรงนี้ว่า ดาวพฤหัสนั้นที่เกาะกลุ่มนะครับ อยู่ในกลุ่มมาลายโยก หรือว่าดวงพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวตรงนี้เป็นดาวการเงิน ดาวการเงินโคจรเป็นลาภะ ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่ชาวลัคนาราศีกุมการเงินจะสะพัดมาก แต่ก็เป็นช่วงที่ใจใหญ่ครับ อยากจะซื้อซื้อไอ้นู่นซื้อไอ้นี่เสมอ ช่วงวันที่ผมพยากรณ์ให้ตรงนี้คือประมาณวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะครับ ดวงมาลายโยกตรงนี้ยังส่งอิทธิพลกับชะตาของท่านเองอยู่ ฉะนั้นอยากจะบอกเลยว่าช่วงนี้มีโอกาสได้รับสิ่งดีๆในหลายๆด้านสำหรับชาวลัคนาราศีกุม ส่วนในเรื่องความรักนั้นอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกุมตรงนี้ครับนะครับ เอ่อดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนความรักของคุณโคจรไปเป็นกระดุมพระในเรือนการเงิน คู่ครองของคุณคนรักของคุณจะนำลาภผลการเงินที่ดีมาให้อย่างมากมาย หรืออีกในหนึ่งหมายความว่ากิจการงานความสำเร็จของเขาเป็นช่วงจังหวะที่มีความสำเร็จแล้วก็เจริญรุ่งเรืองมากทีเดียว แล้วก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่คุณจะได้รับอานิสงส์แห่งความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองตรงนี้ไปด้วย ฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมคุณจะทำอะไรคิดอะไรปรารถนาอะไรก็ตาม ให้อิงตามคู่ครองเข้าไว้ คู่จะนำสิ่งที่ดีมาให้ อีกในหนึ่งสำหรับคนที่โสดในช่วงที่เดินดวงเดินเป็นมาลายโยกตรงนี้นะครับ คุณมีโอกาสจะมีคนที่มีฐานะมาชอบพอมาถูกใจ ยังแปลความหมายว่าเขามีเจตนาที่ดีกับคุณในเรื่องความรักนะครับ อีกอย่างหนึ่งผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกุมเอาไว้ ช่วงที่ผมพยากรณ์ตรงนี้คือประมาณวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ผมได้พยากรณ์ดวงประจำปีเอ่อประจำเดือนมีนาเมษาไปแล้ว มาเพิ่มเติมตรงนี้ให้อีกนิดหนึ่งในช่วงที่ดวงเป็นมาลายโยก ชาวลัคนาราศีกุมถือว่าดวงได้มาตรฐานดีทีเดียว ผมจึงบอกให้ฟังชัดๆตรงนี้นะครับว่าในช่วงจังหวะตรงนี้คุณมีหน้าที่อะไรทำไป ไม่ต้องไปเอาเด่นเอาไม่ต้องไปอวดใครนะครับ มันเด่นด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องไปอวดใครเลยนะครับ มันเด่นด้วยตัวคุณเองอยู่แล้ว ถ้าไปอวดมากไปโชว์ออฟมากกลับจะเป็นภัย ไปเรื่อยๆเรียบๆแบบนี้เป็นที่น่าอิจฉาจะตาย แล้วคุณก็ยังจะมีความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมในช่วงนี้นะครับ ก็เป็นหนึ่งในดาวที่มันเรียงร้อยเป็นมาลัยโยค ขอให้มีแต่ความสำเร็จนะครับ ช่วงนี้สังเกตให้ครับว่าเราจะเด่นดังในวงสังคมทีเดียว แล้วก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ซินแสหมิงบอกไปแล้วว่า ถ้าคุณเด่นในเรื่องของงาน มันก็จะมีตัวอิจฉาแฝงมาด้วย ถ้าคุณเด่นในวงสังคมก็ไม่แปลกที่มันจะมีคนเอาคุณไปพูดในแง่ลบ ในแง่ที่ดิสเครดิต เพราะว่าคุณมันเด่นกว่าเขายังไงล่ะครับ ในช่วงนี้ซินแสหมิงก็ขอให้โชคดีนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ฮ่าฮ่า